เงินเยียวยาเกษตรกรโอนจ่ายวันละ หนึ่งล้านคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส ก็ได้เปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อรับแจ้งข้อมูลบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากของธกส แจ้งโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเข้าบัญชีธนาคารอื่นในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรไม่เกิน สิบ ล้านคน ซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกับการได้รับความช่วยเหลือภายใต้โครงการเราไม่ทิ้งกัน และหลักเกณฑ์อื่นๆตามที่กระทรวงการคลังกำหนด รวมวงเงินของโครงการไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนั้น ความคืบหน้านะคะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรว่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาท รอบแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ จำนวน หนึ่ง ล้านราย และดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรทุกๆวัน วันละ หนึ่ง ล้านราย อย่างไรก็ตามกรณีเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส ก็สามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารอื่นๆได้ โดยเตรียมหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และเลขที่บัญชีเงินฝากของธนาคารอื่น และเข้าไปกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม กระทรวงเกษตรก็ได้รับแจ้งจากนายระพีพัฒน์ จันทร์ศรีวงศ์ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะนายทะเบียนว่า ขณะนี้สำนักงบประมาณได้โอนงบประมาณให้สสก เรียบร้อยแล้วจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยสสกดำเนินการจ่ายเช็คให้ธกสแล้ว เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นรอบแรก จำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท และรอบต่อไปในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม จำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท หลังจากนั้นจะจ่ายให้กับธกสทุกอาทิตย์ รวม หก งวด เพื่อให้ธกสดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ